แม่บ้านไหนเป็นเหมือนกันบ้าง เวลาจะทำความสะอาดหูให้ลูกและดูขี้หูลูกมองไม่เห็นเลยมามีไปเจอไม้เขี่ยหูของแบรนด์ SOFT และได้ลองใช้ดูแล้วค่ะ มันตอบโจทย์มากเพราะว่าเขามีไฟฉายในตัวค่ะ ส่องเข้าไปในรูหูก็เห็นชัดแจ๋วเลย การทำความสะอาดหูให้ลูกก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะแม่ๆดูสิคะเวลามามีทำความสะอาดหูให้น้องด้วยไม้เขี่ยหูของแบรนด์ SOFT น้องก็เคลิ้มทำท่าจะหลับเลยค่ะ เพราะว่าตัวไม้เขี่ยหูของเขานะคะทำมาจากซิลิโคนค่ะ ไม่แข็งและไม่ทำให้หูน้องเจ็บด้วยนะคะ และตัวหัวของไม้เขี่ยหูนะคะ มีขนาดแค่ 3 มิลลิเมตรเล็กกว่า cotton bud อีกค่ะทำให้เขี่ยขี้หูออกมาได้ดีกว่า แล้วก็ไม่มีเศษสำลีไปอุดตันในหูน้องด้วยนะคะ พอใช้ไม้เขี่ยหูของแบรนด์ SOFT ก็ได้รู้เลยค่ะว่าน้องขี้หูเยอะมาก และนี่ก็เป็นขี้หูของน้องที่มามีเขี่ยออกมาได้ค่ะ ไม้เขี่ยหูของแบรนด์ SOFT เหมาะสำหรับเด็กที่อายุ 4 เดือนขึ้นไปนะคะแม่ๆและนอกจากนี้เขายังถอดเปลี่ยนเป็นแหนบได้ด้วยนะคะแม่ๆและเขายังมีช่องเก็บทั้งไม้เขี่ยและแหนบด้วยนะคะ ครบจบในอันเดียวเลยค่ะแม่ๆสะดวกมาก เป็นอีกหนึ่ง item ที่หมามีชอบและอยากบอกต่อแม่ๆมากๆเลยค่ะ